ได้ยินว่าการปวารณานั้นจะต้องมีพระภิกษุกี่รูปจึงจะทำการปวารณาได้ ถ้าจะทำเป็นสังฆปวารณาจะต้องมีพระภิกษุ5รูป เรียกว่าเป็นสังฆปวารณา แล้วถ้ามีภิกษุ2รูปถึง4รูปทำอย่างไร ให้ทำเป็นคณะปวารณา แล้วถ้ามีภิกษุ1รูปจะทำอย่างไร ให้ทำการอธิษฐานปวารณา ก็จะมีความแตกต่างกัน ลดหลั่นตามลำดับ อันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติในคราวเดียว เราจะเห็นว่าแม้ว่าในปัจจุบันกับในอดีตตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ในปัจจุบันนี้มีพระคุณเจ้าจำพรรษาวัดละรูป2รูป เมื่อถึงวันปวารณาออกพรรษาท่านจะทำอย่างไร ดังนั้นในครั้งพุทธกาลก็เช่นเดียวกัน มีวัดละ1รูป2รูป3รูป พระพุทธเจ้าจึงผ่อนปลนลงมาเรื่อยๆ ในการ ปวารณานั้นจึงเป็นประโยชน์ ในการที่จะ ขจัดข้อผิดพลาดในตนเอง ดังนั้น ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ก็ดี ได้มีโอกาสตักเตือนผู้น้อย ให้ผู้น้อยได้เห็นความผิดพลาดของตนเองเพื่อจะทำการปรับปรุง แม้ผู้ใหญ่เองก็ได้ให้ผู้น้อยในการแนะนำในส่วนที่ผิดพลาดยังบกพร่อง ก็เพื่อความเติมเต็มในกันและกันจึงจะสามารถทำให้ไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนอื่นแม้แต่ชาวบ้านก็ดี ชาวบ้านก็สามารถที่จะนำเอาการปวารณานี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง บางทีคุณ